Hold up.
Swirl.
อ่ะครับสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบผมอีกแล้วครับผมกอยล่าครับผม วันนี้กอยล่าไม่ได้มาเล่นเกมให้ดูนะครับผม วันนี้กอยล่าจะมาสอนการทำให้เครื่องของคุณเร็วขึ้น แรงขึ้นปื๊ดปูดปัดปาดปี๊ดปี๊ดเลยนะครับผมเล่นเกมเร็วขึ้นแน่ๆนะฮะ สำหรับวิธีนี้ผมแนะนำให้ทำในเครื่องโน้ตบุ๊กนะครับผมโอเคไหมฮะ ทีนี้ใช้ได้ผลแน่นอนครับผม ผมได้ test มาแล้วครับผม test มาแล้วปิดปีดปิดปูดปัดปาดเลยครับ ปิดปีดปิดปูดปัดปาดครับผม อ่ะ จะเป็นอย่างไรไปดูในขั้นตอนที่1กันเลยครับ ตอนนี้มาถึงขั้นตอนที่1แล้วนะครับ ขั้นตอนที่1ให้คุณ เลื่อนเมาส์ไว้ที่ ตัวแบตเตอรี่ครับผม แล้วให้คุณคลิกขวาครับผม1ครั้ง โอเคไหมครับมันจะมี choice เลือก3 choice ครับผมให้คุณคลิกเข้าไปที่นี่ฮะ power option ครับผม คลิกเข้าไปครับผมอันนี้จะเป็น balance ใช่ไหมฮะ อันนี้จะเป็น high for perf โอ้ลิ้นพัน high performance ครับผมHigh performance กับ balance เนี่ย มันแตกต่างกันยังไงครับผม balance ตัวนี้ครับผม มันจะใช้ดีเยี่ยมในตอน ถอดแบตเตอรี่ไม่ใช่ใช้ดีเยี่ยมตอนไม่ได้เสียบแบตเตอรี่โอ้ไม่ใช่ จะใช้ดีเยี่ยมตอนไม่ได้ชาร์จแบตเตอรี่ครับผม ส่วน High Performance เนี่ยฮะใช้ดีโคตรในตอนเสียบแบตเตอรี่โอ้ไม่ใช่ใช้ดีเยี่ยมในตอนชาร์จแบตเตอรี่ครับผมพูดผิดตลอดเลยนะครับ แก้กันหน่อยฮะ <laughs> ขั้นตอนนี้ให้คุณคลิกมานี่ฮะ High Performance ครับผม ให้เสียบปลั๊กเท่านั้นนะฮะถ้าคุณถอดปลั๊กเมื่อไหร่นี่นะฮะโอ้โหสุดยอดเลย แหลก ถอดปลั๊กนี่ต้องเป็น balance ครับผม ส่วนเสียบปลั๊กเป็น High ดีกว่าครับผม แล้วคุณคลิกนี่ฮะ พอคุณเลือก High เสียบปลั๊กเสร็จแล้วคุณ Change Pan Setting เลยครับ แล้วก็ Change Advanced Power Setting เลยครับผม เนิ่นๆนะครับผมครั้งนี้ อันนี้คลิกอันนี้ครับผมออกไป เสร็จแล้ว Processor Power นี่ฮะคลิกเข้าไปเลย เสร็จแล้วนี่ครับผม minimum minimum ไม่ใช่ magnum นะครับผม minimum นะฮะ นี่จะเป็น5ใช่ไหมครับ 5% ครับผม ให้ตั้งเหมือนเดิมครับผม ส่วนอันนี้ของคุณจะเป็น100ใช่ไหมฮะ ให้คุณเปลี่ยนเป็น99ครับผม โอเคไหมครับ พอคุณเลือกเสร็จแล้วนี่ ให้มันเจออันนี้ maximum ครับผม maximum นะฮะ ไม่ใช่ magnum ครับผม อันนี้คุณจะเป็น 100 ใช่ไหมครับผม ให้เปลี่ยนเป็น 99 เหมือนกันครับผมตัวนี้ก็ 100 ก็เปลี่ยนเป็น 99 เหมือนกันครับผม โอเคไหมฮะ เปลี่ยนเสร็จแล้ว คุณกดนี่เลยครับผม apply ครับผม แล้วโอเคครับผม ขั้นตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แล้วกด save change นี่ฮะ กดเลยนะครับ กดกลับกดกลับ ขั้นตอนที่ 1 เสร็จแล้วครับผม ครับจนมาถึงขั้นตอนที่ 2 นะครับ คือการปรับแต่งประสิทธิภาพเครื่องอีกสักนิดนึงนะครับผม เป็นการปรับแต่งแบบที่เราไม่ได้ใช้งาน เปิดทิ้งไว้ครับผม ขั้นตอนก็มีอยู่ว่านี่ฮะ คลิกขวาที่ My Computer หนึ่งรอบครับผม แล้วเข้าไปที่ Property ครับ คลิกขวาแล้วเข้าไปที่ Property นะครับ คลิกเข้าไป เสร็จแล้วนี่ครับผม System Protection ครับผม เลือกไปแล้ว อันนี้ของคุณจะเป็น off ใช่ไหมครับผม ถ้าคุณเป็น on ผมแนะนำให้ปิดนะครับผม มันคืออะไรอะเอาไว้รีเครื่องใหม่ สมมติเครื่องคุณพัง คุณสามารถ อะไรย้อนกลับ ไปสู่ ไอ้ก่อนหน้านั้นได้อะไรประมาณนี้นะครับผม แต่เครื่องผมพังแล้วพังเลยครับผม ลงโปรแกรมใหม่ฮะ ก็เลยต้องปิดครับผม แล้วแต่คุณนะครับผม ถ้าอยาก มีไฟล์ ที่อะไรสำคัญก็คุณก็ on ไว้ก็ได้ฮะ แต่ผมแนะนำเป็น off ครับผม จนแล้วคุณก็นี่ครับผม config ครับผม คุณกด disable ครับ แล้วก็อันนี้ฮะ ให้คุณเลือกมาถึง0แล้วครับผม ฮะ แล้วก็กด delete เลยครับผม กด continue ไปฮะ กด close แล้วครับผม เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็กด apply ครับผม โอเคครับผม ขั้นตอนต่อไปก็นี่ฮะ คลิกไปที่ advanced ครับผม เสร็จแล้วนี่ครับผม กดตรงนี้ครับผม setting startup recovery ครับผม กดที่ setting ฮะ เสร็จแล้วนี่นะครับถึงมันเจอหน้านี้ครับผม ให้คุณติ๊กอันนี้ออกครับผม ตอนแรกคุณจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ ให้คุณติ๊กออกครับผม ปื๊บไปเลย โอเคไหมครับ เสร็จแล้ว โอเคไหมครับ โอเคไหมครับ ขั้นตอนที่ 2 เสร็จแล้วครับผม ไปเจอกันในขั้นตอนที่ 3 กันเลยครับ ครับตอนนี้คุณก็มาอยู่ในขั้นตอนที่ 3 กันแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้คือการปรับแต่งแรมครับผม ปรับแต่งแรมอย่างไรมาดูกันเลยครับผม ขั้นแรกคุณคลิกขวาที่ My Computer เหมือนเดิมครับผม แล้วเลือกที่ Property เหมือนเดิมครับผม เลือกแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ให้คุณดูแรมคุณนะครับว่าแรมคุณเท่าไหร่ นะฮะตรงนี้นะครับผม Memory RAM นี่นะฮะของผมเป็น4 จิกครับผมจำ4ไว้ ถ้าคุณเป็น8คุณก็จำ8ครับผม ถ้าคุณเป็นเท่าไหร่คุณจำเท่านั้นครับผมโอเคไหมฮะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการ คลิกไปที่ System ไม่ใช่ครับผม Advanced System Setting ครับผมคลิกที่ตรงนี้ครับผมเสร็จแล้วนี่ คลิกไปที่ Setting ตรงนี้อีกรอบนึงครับผม คลิกไปแล้ว เสร็จแล้ว กดตรง Advanced ครับผม นะฮะ Virtual Memory ครับผมการปรับแต่งแรมครับผม คือการแบบว่า ปรับกำหนดแรมเองว่าเราใช้แรมเท่าไหร่เป็นจนถึงเท่าไหร่นะฮะ ถ้าคุณยังไม่ปรับมันจะเป็นแบบ auto นะฮะกดที่ change ครับผม นี่นะฮะตอนแรกคุณจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับผม auto เนี่ยนะฮะ มันคือการ PC เขา เครื่องเขา ปรับแต่งให้เราแล้วฮะแต่ผมคาดว่ามันจะ ไม่ได้ประสิทธิภาพ เต็มที่ ผมก็เลยติ๊กถูกออก แล้วมากดที่ตรงนี้ Custom นี่ฮะ Custom Size ครับผม สองตรงนี้ คุณคงสงสัยว่ามันคืออะไรใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะขายให้ดูนะฮะ เดี๋ยวช่วย พึ่งเครื่องคิดเลขสักนิด จำแรมคุณได้ไหมครับผมเมื่อกี้ที่ผมให้คุณจำไว้ใช่ไหมฮะของผมคือ4แรม4จิก คูณ ถ้าคุณ8คุณก็เอา8คูณนะครับผม ผมเป็น4เอา4คูณ1024เท่ากับนี่ฮะ นี่ค่าแรมทั้งหมดของเรานะครับผมให้คุณเอามาใส่ที่ตรงนี้โอเคไหมฮะนะโอ้ยแป๊บนึงฮะ เนี่ยเอาใส่ตรงนี้ครับผม ค่าแรมเอาใส่ตรงนี้ฮะโอเคไหมครับ ส่วนตรงนี้คืออะไร มันคือค่าครึ่งหนึ่งของแรมนะครับผม ครึ่งหนึ่งนะฮะ ครึ่งหนึ่งก็คือเอาไว้หาร2โอเคไหมครับเท่ากับครึ่งหนึ่งคุณก็มาใส่ตรงนี้ นี่ค่าเต็มอันนี้ค่าครึ่งหนึ่ง คุณตั้งค่าเสร็จคุณกดเซตครับผม ปึ๊บกดโอเคครับผมปึ๊บ เสร็จแล้วก็ขั้นตอนนี้การ VRAM ก็เสร็จที่เรียบร้อยครับผม โอเคครับ ขั้นตอนนี้ผมคาดว่าน่าจะเล่นเกมได้เล่นปืนนะครับผม โอเคไหมครับ
Okay.
ตอนนี้มาถึงขั้นตอนที่ 4 นะครับ เราก็ยังอยู่ในหน้า System อยู่นะครับผม ขั้นตอนนี้คือการ แบบว่า การปรับแต่งแบบว่าการแจ้งเตือน ก่อนเข้าโปรแกรมนะครับผม ถ้าใครไม่ชอบ มาตั้งค่าแบบนี้ได้นะครับผม นี่ การแบบไม่ตรวจสอบว่าอันนี้มีไวรัสไหมอะไรไหมอะไรไหมอย่างนี้อะไรไหมอย่างเงี้ยฮะ กดที่ตรงนี้ครับผม Security แล้วกดที่ Change User Account Control Setting ครับผม คลิกเข้าไปแล้ว ตอนอันนี้ฮะจะเป็นแบบนี้ครับผม ตรวจสอบอย่างหนักเลยครับผม อันนี้ใช่ไหมฮะตรวจสอบอย่างหนักเลยครับผม ผมจะให้คุณปรับเป็นล่างสุดครับผม มันจะลด ก็การแบบว่า ตรวจสอบตรง หรือไม่ตรวจสอบเลย มันจะทำให้เครื่องคุณเร็วขึ้นนิดนึงครับผม หรือเยอะเลย เครื่องเร็วขึ้นเยอะเลยก็ได้ครับผม กดโอเคไปครับผม มันจะไม่มีการตรวจสอบอะไรฮะ นะฮะ แบบนี้ครับผม โอเคไป ขั้นตอนที่ 4 ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่ 5 เลยนะครับผม 5 นะฮะ 5 นะฮะ <laughs> ขั้นตอนนี้ก็คือการ ไปปรับแต่ง เครื่องอีก ที่ Search ครับผม ของ Windows 10 อยู่ตรงนี้ครับผม ของ Windows 7 ก็ คลิกมันอยู่ตรงนี้อยู่แถวๆประมาณนี้นะฮะ ส่วนของ Windows 8 คลิกมันจะอยู่แถบๆตรงนี้นะฮะใช่ไหม แต่ถ้าใครไม่รู้ก็คลิกขวา กด Search ตรงนี้เลยฮะ แล้วก็พิมพ์ไปครับว่า Service ครับผม SER ครับผม โอ้ยภาษาไทย SER ครับผม VI ครับผม C แล้วก็ E แล้วก็ S ครับผมเจอแล้วนะฮะ Enter ไปครับผม รอสักครู่นะฮะ รอจักครู่ แป๊บนึง กำลังประมวลผลการใช้งานอยู่ แล้วคุณก็คลิกไปที่ตรงไหนก็ได้ที่สักที่หนึ่งนะครับผม แล้วกด ตัว S ครับผม ที่แป้นพิมพ์ครับผม ที่คีย์บอร์ดครับผม กดตัว S ครับผมหนึ่งทีครับผม ปื๊บ กดแล้วคุณเลื่อนมาครับผม เลื่อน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 เจอคำว่า Super Fresh นะครับผม แล้วคุณก็คลิกขวาหนึ่งทีครับผม คุณก็ไปที่ Stop ครับผม โอเคไหมฮะ คลิก Stop หนึ่งครั้ง แล้วเข้าไปที่ Property ครับผม แล้วคุณก็ เลื่อนมันตรงนี้ครับผม Disable ครับผม กดเข้าไป Apply แล้วก็โอเค มันจะช่วยในเรื่องของ การ ให้ฮาร์ดดิสก์เราวิ่งไม่เต็มที่นะครับผม วิ่งไม่เต็มที่ในที่นี้คือการประหยัดเนื้อที่ฮาร์ดดิสก์ของเรา คือการแบบใครเล่นเกมกระตุกเนี่ยหายแน่นอนครับผม 50% ไม่ใช่ 100% เลยครับผม ขั้นตอนต่อไปก็กดไปที่ ตัว W ครับผมปึ๊บ W หรือ W ที่เรียกกันนั่นเองนะครับผม แต่ผมเรียก W นะฮะ <laughs> แล้วก็เลื่อนลงมาครับผม เลื่อนลงมา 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 นี่ครับผมเจอ Windows Search นะครับผม ให้คุณคลิกขวา แล้วกด Stop เหมือนเดิมครับผม แล้วกดเข้าไปที่ Property แล้วก็ไปเลือก Disable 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 Apply แล้วกดโอเคครับผม รอสักครู่นะฮะประมวลผล มันคือการแบบว่า คนที่ Search ปุ่ม Search หรือยังไงอะ Search ค้างไว้มันจะใช้งานตลอดเวลาครับผม ให้คุณทำการปิดไปก่อน แล้วคุณตอน search คุณคอยใช้ดีกว่าครับผม มันจะประหยัดเนื้อที่เครื่องคุณนิดนึงครับผม ประหยัดแรมด้วยฮะ กดโอเคไปครับผม แล้วเจอ อยู่ล่างๆกันเจอ Windows Update นะครับผม ถ้าใครใช้แท้อยู่ ผมแนะนำให้เปิดนะครับผม ส่วนที่ใครใช้เถื่อนปิดไว้ดีกว่าครับผม เปิดนะฮะ เปิดไปแล้ว ใครใช้เถื่อนปิดนะฮะ ถ้าใครใช้แท้ต้องเปิดนะครับผม เพื่อเป็นการอัปเดตบริการใหม่ๆของทาง Windows นะครับผม ขั้นตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ขั้นตอนที่ 5เอาละครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในขั้นตอนที่ 6 แล้วนะครับ 6 ฉกกะปีครับผม เอ้ย ไม่ใช่ครับผม ขั้นตอนที่ 6 ครับผม 6 ธรรมดานะฮะ ไม่ต้องหวนกันนะครับผม ขั้นตอนนี้ก็คือการปรับแต่งแรมนะครับผม ให้ใช้แรมทุกตัวครับผม คุณมีแรมเท่าไหร่ คุณใช้ให้หมดนะครับผม อย่าซื้อมาให้ใช้แรมแค่มี 8 ใช้ 4 ไม่เอานะฮะ ต้องใช้ให้หมดนะครับผม ให้ใช้ให้คุ้มฮะ ขั้นตอนนี้เหมือนเดิมครับผม กดที่ Search ครับผม แล้วพิมพ์ไปว่า msconfig ครับผม msconfig แล้วกดไปนี่ครับผม อันแรกนี่ฮะ system นี่ฮะ configuration ประมาณนี้ อ่านก็ อ่านประมาณนี้แหละ เขาคลิกไปที่ boot นะครับผม แล้วก็กด advanced option ครับผม แล้วมันเจอตัวนี้นะครับผม ตอนแรกควรจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ มันจะไม่มีติ๊กครับผม ให้คุณติ๊กเข้าไปครับผม แล้วคุณก็เลือกเป็นไอตัวสุดท้ายครับผม ของผมเป็นแรม4จิก ผมก็เลือกเป็น4 ถ้าคุณเป็นแรม8จิก คุณก็เลือกเป็น8ครับผม คุณมีเท่าไหร่คุณก็เลือกเท่านั้น แบบ เลือกให้ล่างสุดแล้วครับผม ผมมี4เลือก4ขั้นตอนนี้ก็กดโอเคไปครับ กด apply 1 ครั้ง กดโอเคอีกครั้งหนึ่งครับผม แล้วมันจะมีเด้งให้ขึ้นเป็น restart ใช่ไหมครับ ให้คุณ X without restart นี่ก่อนครับผม เอาไว้รีเครื่องครั้งเดียวตอน ขั้นตอนสุดท้ายครับผม กดเข้าไป อ่ะตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับผม ขั้นตอนที่7จะย่องครับผม เอ้ยไม่ใช่7เลยย้อนครับผม เอ้ยไม่ใช่อ่ะต้องเล่นกันสักหน่อยฮะขั้นตอนสุดท้ายต้องเล่นเด็ดๆทั้งหน่อยฮะ อ่ะขั้นตอนนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับผม คือการ คุณมีปุ่มนี้ไหมฮะ ที่มันโชว์อะไรอะ แถบอันนี้นะครับผม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณคงรู้นะฮะให้คุณคลิกขวาหนึ่งครั้งครับผม แล้วคุณก็ Task Manager ครับผมTask แล้วแต่ นี่มันเป็นการทำงานของเครื่องคุณครับผม ก่อนคุณ สังเกตได้ชัดครับผม ก่อนคุณทำตามขั้นตอนที่1จนถึงขั้นตอนที่6นะครับผมไอ ตัว Memory หรือตัว Disk หรือตัว CPU นี่จะ เล่นเด้งถึง100ฮะแต่ตอนนี้มันลดลงไม่เกิน50ครับผม มันเป็นผลตอบรับที่ดีมากครับผม สังเกตได้ชัดครับผมขั้นตอนนี้ก็มีว่าให้คุณ คลิกที่ Start Up ครับผม ไอ้พวกนี้คือโปรแกรมครับผม โปรแกรมที่มันเปิดพร้อมกับเครื่องของคุณนะครับผม พอคุณเปิดเครื่องคุณรำคาญไหมครับ พอคุณเปิดเครื่องใช่ไหมครับ มันจะมีโปรแกรม แบบสแกนไวรัส โปรแกรมไปตู้ โปรแกรมไกหน้าเด้งขึ้นมาอะไรประมาณนี้ คุณไม่ชอบใช่ไหมฮะ ถ้าคุณไม่ชอบคุณก็ปิดให้หมดเลยครับผม เนี่ยกดคลิกขวา ถ้าเป็นคำว่าอาจจะคำเป็นคำ enable เนี่ยฮะ คือการเปิดอยู่ ถ้าคุณกดไปที่ disable คือการปิดครับผม นี่ก็ disable ปิดไปแล้ว disable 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 นะฮะ ถ้าเป็น enable คือการเปิดครับผม disable คือการปิดครับผม ขั้นตอนนี้ก็ หมดแล้วครับผม จบเป็นที่เรียบร้อยครับผม อ่ะ ก่อนจากกันไปครับผม ฝาก เอาเมาส์เลื่อนไปคลิกสับตะไคร้ที่ใต้คลิปหน่อยนะครับ แล้วถ้าชอบก็กดไลค์กันได้ครับผม ที่สำคัญกดแชร์กันด้วยก็ดีครับผม ส่วน ทำขั้นตอนเสร็จแล้ว คุณกดสับตะไคร้แล้วใช่ไหมครับ คุณก็กดออกจาก อินเทอร์เน็ตเลยครับผม เสร็จแล้วคุณก็ปิดโปรแกรมทั้งหมดของคุณครับผม แล้วคุณก็กดไปที่ Restart ครับผม กด Restart เครื่องหนึ่งครั้งครับผม แล้วคุณก็ ไป เล่นเกมกันต่อได้เลยครับผม จะทำงานกันต่อเลยครับผม เครื่องคุณจะเร็วขึ้นแน่นอนครับผม โอเคไหมครับ ส่วนวันนี้กอริลล่าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ